อืม วิดีโอค่อยๆจับ อย่าบัง
เอามา พระที่มาจากกรุงเทพไม่ต้องนะเอาเฉพาะพระที่นี่อ่ะองค์ละสองชุดสามชุดใส่ไปเลย ตั้งให้องค์แรกก่อน องค์ละสามชุดสี่ชุดก็ใส่ไปเลยพ่อ นี่เลย หน้า ข้างล่าง เป็นหน้าให้เป็นองค์ไป แม่มองจัดเป็นชุดไปแล้ว
ตั้งไว้ข้างล่างก็ได้ตั้งไว้ข้างล่างตรงหน้าเขาตรงหน้า
แม่จัดเป็นชุดไปแล้วนะแม่ดู
ยกมาเป็นชุดน่ะ
นี่ไงก็มาที่ขวัญก่อนมาองค์แรกก่อน สองถุงอ่ะนั่นแหละ พระที่มากับหม่อมไม่ต้องมาด้วยกันกับหม่อมไม่ต้องเอาเฉพาะพระที่บ้านเราเนี่ย องค์ละ ชุดสองชุดจะใส่ไปเลยวางให้เป็น มาถือมานี่ นี่ นี่สองชุดนะโยมแม่สวยมานี่สองชุด นี่ เป็นถุงอ่ะ อย่างละสองชุด เอาออกไปก่อนก็ได้เนี่ยจะได้ไม่เกะกะ สองชุด ไปมุด
เฮ้ยถอยมาเลย
ต่อไป
ถอยถอย ลม
วาง ล่าง
อาจารย์นะ
นู่นอีกนู่นอีก ได้ยังได้ครบยัง
อาจารย์ไป ทำถวาย อันนี้
ยกมาเป็นชุดเลยยกมา
เนี่ยยาย
นี่
ต้นถอยมาอีกเนี่ยต้น
แม่นอยู่
เอานี่มานี่มาเอานี่มานี่ พวกยาเนี่ย เอานี่เลย มาชุดหนึ่ง มาเลยแม่
นี่มันพลิกขึ้นไป มันแอ๊ก
มันเยอะไปแล้วอันนี้มานี่ แบ่ง อันนั้นถูกแล้วอันนี้ถูกแล้ว ไม่ต้องแยกไม่ต้องแยก มันซ้อนกันได้เพราะมันเยอะ นี่นั่นแหละนั่นแหละพ่อวางนั่นแหละ แล้วอันนี้ไปไว้ที่ตรงหน้าเลย ไปไว้ นู่นเลยพ่อนั่นไปองค์แรกเลย
หมดเลย
อย่าง3 นาทีกว่า
อ้าวทำไม นั่นแหละ อะไรทำไม แหมลืมทำไมซะแล้วโอ้โห ทำไมก็ไม่ทักด้วยนะ
และ
ทำไมแกจะกลับกรุงเทพด้วยหรือมั้ง จะมาอยู่นี่หรอก ทำไมด้วยเลยต้องมาแบบนี้ จำภาษากรุงเทพ
นิสัยนะแม่นะ <laughs>
น้อยหน่อย
ไม่รู้เรื่องสถานที่ แม่ มัวแต่เล่นอยู่นั่นแหละ
มองนี่สิใครจะจับ
แม่เธอไปนู้นเลย
เทียนไปเหรอวะเทียน
กำหน่อยไปไหน นี่กำหน่อย